สนับสนุนโดย เบเนพลัส บาย เบเนฟิต โปรตีน โปรตีนดีๆจากพืช ผสมไฟเบอร์คูณ 2นายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความของนางปฏิตาเบี้ยบังเกิดหรือเดือนภรรยาของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาตนได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 500,000 บาทเพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราวนางปฏิตาศาลได้มีคำสั่งให้เบิกตัวนางปฏิตาจากทัณฑสถานหญิงกลางมายังศาลอาญาเพื่อรับฟังการไต่สวนตนเป็นทนายความให้นางปฏิตาเพียงคนเดียวไม่ได้เป็นทนายความให้นายสิทธาแต่อย่างใดส่วนการยื่นขอประกันตัวนางสาวปินทิราการิวันหรือดาวพี่สาวของภรรยาทนายตั้มซึ่งต้องมีหลักทรัพย์1 ล้านบาทก็ไม่น่าพอภายหลังการไต่สวนทนายอาคมได้ออกเปิดเผยว่าเป็นการยื่นประกันตัวครั้งที่2และมีการเสนอหลักทรัพย์เพิ่มเป็น1 ล้านบาทซึ่งต้องรอฟังคำสั่งศาลอีกครั้งในเวลา 14 นาฬิกาส่วนจากการสังเกตของผู้สื่อข่าวเห็นว่าระหว่างการไต่สวนภรรยาทนายตั้มมีอาการร้องสะอื้นออกมาเป็นระยะทนายอาคมบอกว่าบอกตรงๆว่าเขาอยากกลับบ้านส่วนที่ร้องไห้ก็เป็นธรรมดาของแม่ที่คิดถึงลูกแต่ยังต้องรอฟังคำพิจารณาของศาลอีกครั้งว่าจะอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่ นอกจากนี้ทนายอาคมยังบอกว่าลูกของนางปฏิตาได้เขียนจดหมายมาให้ซึ่งยังไม่มีโอกาสได้เจอกันเป็นเวลาเกือบ 20 วันทั้งนี้หลังการไต่สวนเห็นว่าพี่และน้องสาวของทนายตั้มได้เดินออกมาจากศาลด้วยเช่นกัน ทั้งนี้ได้มีความพยายามเข้าไปสอบถามว่ามั่นใจหรือไม่ว่าจะได้ประกันตัวแต่ทั้งสองคนไม่ตอบอะไร
มาคุยหน่อย
มาสัมภาษณ์หน่อยพี่สัมภาษณ์หน่อย
ก่อนเดี๋ยวก่อน สรุปแล้ววันนี้พี่ได้ยื่นประกันตัว จะยื่นประกันตัวทนายตั้มภรรยา
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวเขาขอความชัดเจนหน่อยพี่
แล้วยื่นไปยัง ยื่นแล้ววันนี้เหรอ
เปียคม
ยื่นไปก่อน
อ๋อแล้ววันนี้ศาลนัดไต่สวน
ยื่นเมื่อไหร่ครับสั่งแล้ว
ศาลนัดไต่สวน อ๋อ
แล้วฟังคำสั่งครับหรือว่าอะไร
ศาลนัดไต่สวนคำร้องประกัน
วันนี้รู้เรื่องแล้ว วันนี้รู้เรื่อง
เปียคม
เดี๋ยวขึ้นไปไต่สวน 10 โมงใช่ไหม
ขอนิดนึงนะพี่เดี๋ยวพี่ลงช้าเลยไม่ทันข่าวเที่ยงขอนิดเดียว
ว่า
ขอสัมภาษณ์ว่าแต่พี่ยื่นแล้วเรื่องว่า
ว่ายื่นประกันไปเมื่อไหร่ใช้หลักทรัพย์อะไร
มาไต่สวนอะไรยังไง
ยื่นเลยยื่นข้างใน
ไม่แต่พี่ยื่นประกันไปเมื่อไหร่
ยื่นไปแต่วันจันทร์
ตั้งแต่วันจันทร์แล้วศาลเหรอศาลนัดไต่สวนคำร้องเอาปล่อยชั่วคราววันนี้ก็ต้องเบิกตัวคุณเดือน
แถลงข่าวไปแล้ว
มาด้วยอ๋อแล้วมีอะไรไปอ้างกับศาล เอานิดหน่อย
ว่ากัน
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ
ต้องรอยังไงบ้างครับ
ยื่นประกันตัวครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2นะครับแล้วก็
ครับ
วันนี้เสนอหลักทรัพย์เพิ่มไปเป็น1 ล้านบาท
ครับ
รอฟังคำสั่ง
ครับ
ช่วง 14 นาฬิกาเนี่ยครับ
ครับ
ก็คงจะรู้ผลว่าท่านจะพิจารณาอย่างไร
บรรยากาศตอนที่พบคุณเดือนรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
บอกตรงๆเขาก็อยากกลับบ้านนะครับ
อืม
โอ้
เห็นมีอาการเหมือนร้องไห้ตลอดเวลาเลยคิดถึงลูกหรือยังไงครับ
ก็คงเป็นธรรมดาของแม่ครับ นะครับคงเป็นธรรมดาแต่อยากให้รอฟังผลก่อนนะครับว่า ศาลท่านจะพิจารณา อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวหรือไม่นะครับ
จะเป็นแนวโน้มในทางที่ดีไหมครับ
ถามทนายก็น่าจะรู้คำตอบทนายก็ ต้องเพื่อประโยชน์ลูกความนะครับ เนาะเดี๋ยวเจอกัน 14 นาฬิกาดีกว่า
เห็น มีบางช่วงบางตอนที่เหมือนว่ามี ที่เดือนจะมีเขียนอะไรในกระดาษเป็นจดหมายของลูกไหมครับ
ไม่ใช่ลูกเขาเขียนมา เดี๋ยวให้เสร็จเรื่องเดี๋ยวเปิดให้ดู
อืม อื
จะเปิดเผยได้
มลูกเขียนมาหาแม่ใช่ไหม
จะ
ยังไม่เคยเจอกันเลยแม้กระทั่ง
ใช่ใช่ใช่
เป็นเกือบ20 วัน20 กว่าวันเลยนะ
ถูก
อ๋อ แล้วเดี๋ยวหลังที่นาบ่ายสองเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีใช่ไหมฮะ
ครับ เดี๋ยวรอบ่ายสองเรามาแถลงอีกที
ได้
นะจ้ะโอเค
โอเคได้ครับ
ครับผมครับพี่
ครับผม
ครับ
ผมไปทานข้าวก่อนแล้วกัน
เออ
อย่างเงี้ยเมื่อกี้ที่ศาลบอกว่าที่มูลค่าเพิ่มเป็นมูลค่าแสนใช่ไหมพี่
อืม อืม
ตามนั้น
อืมอืม
ก็ถือว่าเราเป็นการเพิ่มหลักทรัพย์ไปเลย
อืม
ที่หนึ่งแล้วที่ตำรวจออกมาคัดค้านมาอะไรจะมีผลอะไรไหม
มันเป็นตามตลาดเขาอยู่แล้ว
มันเป็น pattern
แพทเทิร์นของเขา
ไม่ใช่เพื่อน